เทียบฟังก์ชันการใช้งานนะครับ สาม ตัวนี้นะ ตัวฮิตของเราตอนนี้ละก็คือ Masaru เอส ซี ดี ไอ หนึ่งห้าห้า ไขควงกระแทกนะ เป็นโอซุกะตัว แปดสองสอง แล้วก็ DCA ตัว D เอ ดี พี แอล สองศูนย์แปด นะครับ การขันเข้า ถ้าพูดรวมๆก็คือความกระชากความแรงก็โอซุกะนะครับ ตัว Masaru เสียบดอกได้อัตโนมัติแบบนี้นะครับ แบบ auto ไม่ต้องดึงนะ ตัวโอซุกะอ่าได้นะ ตัว DCA ไม่ได้นะครับ DCA ไม่ได้นะ DCA ยังต้องดึงอยู่นะครับ ตัวขันเข้า ตัว Masaru อ่า Masaru ก็จะมีขันเข้าอยู่ สี่ ระดับนะครับอ่าอันนี้เป็นแบบปกตินะครับ แต่ถ้าขันเข้าแบบฟังก์ชันพิเศษก็จะมีแบบสกรูตัวเล็กนะแล้วก็เหล็กบางเหล็กหนานะครับอ่าก็จะหมุนอ่าก็จะแรงขึ้นนะ ส่วนโอซุกะตัวนี้ ถ้าฟังก์ชันปกตินะครับ สีเขียวฟังแรงอ่าส่วนการใช้ฟังก์ชันการขันพิเศษก็จะเป็นปุ่มตัวบนด้านนี้นะครับปุ่มเล็กๆนี่นะก็จะมีไฟแบบขันสกรูเล็ก แล้วก็เหล็กบางเหล็กหนา แต่ว่าก็เร็วกว่า Masaru นะครับ ส่วน เอ ไอ ก็เขาจะเลือกเอาเองนะครับ ถ้าเจอเหล็กบางเขาก็หมุนขึ้นแรงแรงอัตโนมัตินะ ส่วน DCA เขามีระบบแบบเดียวแต่เป็นระบบแบบเริ่มต้นหมุนช้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็หมุนตามความแรงของแต่ละระดับ อันนี้เป็น เอ ไอ นะอ่าอันนี้ก็หมุนช้า หมุนเร็วขึ้น เร็วขึ้นนะไม่มีตัวฟังก์ชันพิเศษนะครับ ทีนี้หมุนออกเนาะหมุนออกเนี่ย ฟังก์ชันการตกของ Masaru จะเป็นหมุนออกแบบ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนช้าๆนะ ไม่ใช่ auto stop นะ หมุนออกของโอซุกะนะครับ เป็นแบบ auto stop นะครับอ่ะหยุดอย่างรวดเร็วเมื่อมันน็อตคลายตัวอ่ะส่วน DCA อ่ะ DCA ไม่มีระบบการตกนะครับ ก็เลือกเอาแล้วก็หยุดด้วยมือนะครับ คือข้อดีของ DCA เขาไม่ได้ให้ระบบการตกมา แต่ว่าตัวไกเนี่ยของเขามันจะแม่นมาก